สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม Nexto นะคะ เรื่องใบเสร็จซื้อ ขั้นตอนแรกกดที่เมนูด้านบนค่ะ เลื่อนหาหัวข้อซื้อนะคะ กดไปที่ใบเสร็จซื้อค่ะ กดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้เราตรวจสอบวันที่ว่าถูกต้องไหม จากนั้นให้เราดูบรรทัด Invoice อ้างอิงค่ะ กดไปที่รูปมือได้เลยค่ะ ก็จะเด้งมารายการ Invoice ที่เราซื้อเชื่อไว้นะคะ จากนั้นให้กดเลือกรายการค่ะ ก็จะเด้งมาหน้าใบเสร็จซื้อนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ จากนั้นให้เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเป็นส่วนลดเงินสดนะคะสำหรับส่วนลดเงินสด ถ้าหากเราชำระเงินตามกำหนด หรือตรงตามเงื่อนไขของบริษัทเขาก็จะให้ส่วนลดเงินสดกับเรานะคะ ในที่นี้ขอใส่เป็น 2% ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะก็จะเป็นวิธีการชำระค่าสินค้าค่ะ ก็จะมีเป็นชำระเงินสด เครดิต แล้วก็เงินโอนนะคะ ในที่นี้ก็ขอจ่ายเป็นเงินสดนะคะ ก็ใส่ตามยอดชำระได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ หากถูกต้องแล้วให้กดยืนยันตรงเครื่องหมายถูกต้องค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ